คนในโลกนี้คนที่มีกิเลสมากกว่าคนที่หมดกิเลส กิเลสคือความสกปรกของจิต เมื่อจิตสกปรกปากของเขาก็สกปรกด้วย ในเมื่อเราอยู่กับสิ่งสกปรกเราก็ต้องระมัดระวังจะตกใจเมื่อความสกปรกมันเข้ามาถึง ถ้าความสกปรกเข้ามาถึงคือการนินทาก็ดีการสรรเสริญก็ดี เราทำใจวางเฉย เหมือนกับเราอยู่กลางแจ้งแดดออกก็ยอมรับความร้อนถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ฝนตกก็ยอมรับความเย็นถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถือว่าเราจะไม่ดีหรือไม่ชั่วเพราะความร้อนหรือความเย็น เราจะดีจะชั่วจะมีความเป็นสุขหรือไม่เป็นสุขอยู่ที่ผลการปฏิบัติข้อนี้ชั้นใด แม้คำนินทาและสรรเสริญก็เช่นเดียวกัน ถ้าใครเขาสรรเสริญเราเราก็วางคำสรรเสริญไว้ ใครเขานินทาเราก็อย่าสร้างความเดือดร้อน อย่าสร้างความสะเทือนใจ คิดว่าคนนินทาคนก็คือคนเลว